นี่เราก็จอดรถแล้วเราก็ มาทานกันที่ร้านแรกนะคะ ร้านนี้เป็นร้าน Michilin สตาร์เลย ชื่อ ร้านข้าวซอยนิมมานนะคะ ก็อยู่แถวนิมมานนี่แหละ แล้วก็ เป็นร้านขนาดใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็มี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูข้าวซอยนะคะ บริเวณร้านนะ นี่ ที่นั่ง
มันก็ผัดไข่นะ
นี่เป็นเมนูนะคะ ข้าวซอยต่างๆนะ
ฟรี หยุด
นี่อันนี้ก็ให้ดู
กินน้ำแข็งใช่ไหม
ให้ดูเรียกน้ำย่อย เฉยๆนะ อ่า ที่นี่เขาก็จะมีข้าวผัดไข่ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็น ข้าวซอยเนื้อตุ๋น เนื้อชิ้นใหญ่เลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยน่องไก่ พร้อมกับเครื่องนะคะ นี่เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะทุกคน
อาปาก ข้าวผัดไข่อร่อย
น่าทานมาก
ข้าวผัดอร่อยไหมล่ะ
นี่เนื้อไก่ นุ่มมากเลยทุกคน
มา เช็ดมือ ปาก เช็ดมือหน่อย เอาอีกใช่ไหม
เที่ยวช่วงหน้าฝนก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ แนะนำเลย อันนี้เป็นไก่สะเต๊ะนะคะ นี่ไก่สะเต๊ะ ทุกคน ไก่สะเต๊ะ
โอ้ยเหงื่อออกเต็มเลย
เนื้อนุ่ม
นะ
ชิ้นใหญ่
ที่ร้อน ที่ร้อนกับพ่ออีก
Hello ทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน เนโกะเอมอนนะคะ ที่ ร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีธรรมชาตินะคะ ด้านหลังนี่เป็นน้ำตก แล้วก็มีสะพานสีแดงนะคะ นี่ ในเมืองไทย ลงทุนมากร้านนี้ แล้วก็อาหารก็แบบไม่ได้แพงมากนะคะ ก็จะเป็นแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นจ๋านี่มารอบสองแล้ว มาเชียงใหม่ทีไรก็ต้องมาแวะร้านนี้ ตลอดตลอด ทุกคนอย่าลืมมาแวะร้านนี้นะคะ บอกเลยธรรมชาติมาก แล้วก็ กาแฟอร่อย เป็นคาเฟ่แบบ ญี่ปุ่นจริง จริงๆ ญี่ปุ่นจ๋าเลย นี่ทุกคน ดูสิ เขียวแบบในรูปเลยนะ ก็เป็น ต้นไผ่ รอบๆบริเวณร้านนะคะ นี่ทางเข้าร้าน ร้านนี้ก็จะ เข้ามาลึกนิดนึงนะคะ จากถนนใหญ่นะคะ เนี่ยมีบริการเช่าชุดยูกะตะด้วย
นี่ไงมันสวยดี้
โอ
กินอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูป
นี่ ถึงร้าน อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านคาเฟ่ ที่แบบมีธรรมชาติแบบ ทำร้านแบบ แนวสไตล์ญี่ปุ่น อืม
อืมมันอร่อยชอบ
บริเวณรอบๆร้านนะคะ อันนี้จะ ทำสวนจัดสวนแบบ สไตล์ญี่ปุ่น สวยมาก กว้างมาก ปีก่อนๆที่มาก็ยังแบบ ไม่ ทำด้านหลังอยู่นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้านหลัง
น้องมีวีโอที่เป็นถ่ายรูปไหมครับ
พื้นที่ด้านนอกนะคะนั่ง ก็จะแบบเย็นๆมีพัดลมตัวใหญ่ๆเป่า โอ้โห นี่ ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปเลยของ คนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ อืม สำหรับใครที่แบบมาเชียงใหม่แล้วยังไม่มีร้าน คาเฟ่แบบ สไตล์ญี่ปุ่นในดวงใจนะคะ ก็ แนะนำเลยร้านนี้นะคะ ทำเป็นน้ำตก ทำเป็นน้ำตก เราจะได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลานะคะ ที่นั่งชมวิว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยคือร้านนี้ก็จะมีให้เช่าชุดกิโมโน แล้วก็ มีบริการช่างภาพ ถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ นี่ มาเชียงใหม่นะคะ แต่มาลอง อาหารญี่ปุ่นซะแล้วนี่ นี่ โอ้ข้าวหน้า ซอสเผ็ดนะคะ ครับลูก โอ้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลานชมวิววัดพระธาตุดอยคำนะคะ ใครที่มาเชียงใหม่นะ อย่าลืมแวะมา ขอพรหลวงพ่อทันใจนะคะ แล้วก็ พาทุกคนมาชมวิวเชียงใหม่ นี่ลานชมวิวเชียง เมืองเชียงใหม่เลยนี่ นี่ โอ้ข้างล่างเป็นทางเดิน ยาวลงไปเลย นี่ ร้าน Chocolate อีกร้านหนึ่งนะคะ ปิดหกโมงเย็น
อันนี้คือทั้งหมดมีสามร้อย อ่า ลองดูนะ
อืม
ชุดนี้นะ โอเค signature set
ร้านเล็กๆแต่อบอวลไปด้วยกลิ่น Chocolate นะคะ จอดรถด้านหน้าได้สองคันนะ นี่ เป็นเค้ก Chocolate มูส signature นี่เป็น Gravity Chocolate
กินนี่ก่อนค่อยกินนั่น อืม อ้าปาก
ส่วนอันนี้เป็น double dark chocolate ต้องต้องเท
อยากกินอันเนี้ยเหรอ
ต้องเท Chocolate ใส่ เนาะ อ่ะ เทเลย โอ้ double dark chocolate นี่
จะร้อนไหมลูก
แล้วก็คนๆด้วย
เอ้ยไม่ร้อนเลย กิน
แล้วก็ต้องคนๆด้วยอ่ะ ช้อน
เออกินเข้าไปนั่นน่ะ
เข้มข้น
ได้นะ
ใช่ ร้านนี้กินกินด้วยได้หมดเลย อร่อยมาก อร่อยมากร้านนี้นะคะทุกคน
ให้มันละลายจริงๆด้วยนะ ให้มันละลายเว้ย
มาเชียงใหม่ก็มาแวะร้านนี้ได้นะทุกคน
คือมันยิ่งคนยิ่งละลายนะ
เย็นนี้เราก็แวะมากินร้านอาหารเหนือที่ เป็น Best choice ของที่เชียงใหม่นะคะ
มันลาบคนเหนือเนี่ย
ออเดิร์ฟน้ำพริกหนุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นจอผักกาด นี่เป็นสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ ลาบหมู นี่เป็นข้าวเหนียวนะคะ หรือใครทานข้าวสวยก็สั่งมาได้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ซอยนิมมานเหมินซอยหนึ่งนะคะ นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีขายเสื้อผ้า แล้วเราก็มาตามรอย กิน ร้านที่มี Michilin สตาร์นะคะ นี่ร้านนี้ร้าน Ginger Farm นะคะ นี่ เขาบอกว่าเป็น Michilin สตาร์ สี่ปีซ้อนเลยนะคะเนี่ย โอ้ เป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม บรรยากาศร้านนะคะ อืม อืม นี่นะคะ มีที่นั่งแบบโซฟาด้วย ที่นั่งด้านใน ก็ตกแต่งแบบ สไตล์ล้านนานะคะ มินิมอลมาก
ก็ให้แก้วกินถูกนะ
แต่ได้ Michilin สตาร์นะคะ อันนี้เมนูชะอมผัดวุ้นเส้น
ให้แม่ถ่ายรูปก่อนนิด
นะคะ กุ้ง อ่า ข้าวสวยนะคะ มีโรยงามาให้ด้วยงาขาวงาดำ
ๆอร่อยดีเนาะ มันไก่อร่อยอร่อยเนาะ
อันนี้เป็นแกงผักหวานปลาแห้งนะคะ มีใบ
มัมมัม
ใบ
กินครับ
ผักหวานด้วย แล้วก็ปลาแห้ง
มาเรามากินเหมือนเดิมกันดีกว่าเนี่ยอร่อยอร่อย
น้ำซุปเขาดูเข้มข้นมากเลย
กินกับข้าวนี่คงจะอร่อยน่าดูเลยนะ
จานนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้ครีมซอสแต่ผสมไข่ปูเข้ามาด้วยนะคะ นี่ทุกคนดู ครีมซอสไข่ปูนี่ ดูสิ น่ากินมาก โอ้ นี่นะคะไข่ปู นี่ทุกคนดู เค็ม กลมกล่อมมากทุกคน
ไข่ไข่อร่อยอร่อย
กลมกล่อม
นะ
ครีมซอสนะคะ
เส้นเส้น
สปาเกตตี้ครีมซอส อืม อืม นัวมาก
รสชาติเค็ม
ไม่เค็ม กินกับไข่ปูด้วยเข้ากันดีมากอะ ทุกคน ร้านนี้แนะนำเลยจริง ใครที่ยังไม่เคยมาลองนะคะ มาเลย ต้องมานะทุกคน บรรยากาศซอยนิมมานนะคะ มีดนตรีสดด้วย เพลงเพราะมากเลย แล้วก็มีของขายอาหารผลไม้ กุ้งสดก็มี ไส้กรอก น้ำดื่ม เสื้อผ้า
ๆกินไปนั่งตรงนู้นนะ พ่อไม่ไหวแล้ว พ่อขอพักหน่อย เออ ไปรถไป
โอ้ ไฟกลางคืน
ไป
อากาศดีมากเลย
รถไปไป แถวนี้เงียบไปเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ขาย เครื่องประดับโบราณ
เมื่อก่อนมันมีนี่นี่หว่า
กระเป๋า
ไอ้สายไฟหายหมดแล้ว
ใช่ แต่งสวยปีที่แล้ว ปีก่อนๆจะแต่งสวยมาก บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ มีดนตรีสด แล้วก็มีร้าน สุธีลานะคะ ก็พาเด็กน้อยมาเที่ยวตอนกลางคืนด้วย มีไฟ มีดนตรีสดให้ฟัง อุ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ
อ่านี่อยากกินอยากกินเหมาแน่เลยเนี่ย
มีกลับบ้านหนึ่งขวดด้วยนะ โอ้ยหากินที่กรุงเทพไม่ได้นะครับ
เอามา